สวัสดงค่ะพี่น้องผู้บรรเทงเขาตั้งหลายค่ะมืาอนี้เอาค่ะเต็มมากก้อนลำไยเตอร์ขนมเปินตีเปินก่อนลำไยเมืองไทยเห็นไหมเนี่ยเปินก่อนจึงหือน,น,นี้มาค่ะดนี้คัดมาก่อนนี้ค่ะนี่ค่ะลำไยเนี่ยเป็นห่วยเป็นห่วยค่ะนะเปินก่อนให้อออไหนค่ะบีบหมากันอนอกนี่ให้จ๋งไหนขนมพี่น้องเขาค่ะโอ้ยไม่แม้แล้ต่อย ต่อยเหมือนเจิเป็นก้อนแต่ว่าก้อนก้อนลิ้นจี่กับลำไยนั่นะเหมือนกันค่ะลิ้นจี่เนี่ยเปลือกงข็งเปลือกงแข็งใจหมักงแข็งอันนี้ทำเปลือกงแข่งเ,ออเขาต้องบีบเปลือกแต่มันก้อนง่ายกว่าลินจีน่เน,น,นี่ยค่ะเราไปน้องเขาค่ะนี่ ว่าเบิ้ลก้อนเด้่นะเปิ้ลได้ต่อ,อยนี่นี่ออกกัาเดียวขายาันก้อนมาอยู่แต่ว่าเปิ้ลได้เปิ้ลก้อนก้อนในเปิ้ลก้อนไว้นะะเนี่ยขนาดเขาได้ผมป้อก้อนไว้คะ่ะเปิน้นนาดะไรวัน ดวงวันไนเลยนั่ัน่ะแนๆป้าวากันเนี้ยเดินตีเปนกวันเตเต่นเขียมไปแจ้วไหนลำใหญ่ในค่ะนะดวงวันไงหมกักหมักใหญ่เปลือบางขนอมพี่น้องเขาค่ะ พอเปิดหมอกก้อนนะ่ะนะเปิดเอาเปลือกมึงออกนะี่ง่ายว่าง่ายอ่ะโวดออกโวดออกไวเดี๋ยวเจ้าวะ่ะเข้ากันในห้องอยู่เป็นก้อนอ่ะเฮ้ฝนตกฝนตกพี่น้องคะฝนตกอันนี้ก,นก้อนแถวก็เจตุเย็นกินขนมวันอะ่ะ ว่าเปิป้ลก้อนในเบิ้ลใส่ถุงมือเหรอคะเนอว่้อมใส่ถุงมือมิดมีแต่ในจังบัดค่ะเนาะมิดในแหลมไผ่กับไผ่ในคะเนี่อ่าว่าเบิ้ลก้อนในนะอันในแนมปันมีค่ะอ okay. uhm, ันในค่ะนะเบิ้ลเด็กแค่ออกแป๊ดกําเดียวออกว่าห้ากัดจังในก็เบิ้ลเด็กเลือกออกมาบัดห้าแค่ออกกําเดียวในในนะ เป็นปันนี่เป็นหืงสายเนี่ยหืงเหมือนไหนอันนี้ได้อยู่ค่ะเครื่องไหนยี่รกัวเดียวเป็นเฮ็ดปันอ้ออัอน,นนะี้นะซื้อออันไหนกั้นจองกอ่อใจนั่นเป็นกัน้นจองกอใจกั้นบุโรกอใจเป็นเฮ็ดขายนะ อันนล้วลอยฮาซิบก่อนค่ะอมันขายอะ่ะมันก็มันตีก็ลอยเร้ามันตีก็ลอยฮาซิบเลยค่ะอโอ้หอโหเฮ้ยรู้ก็ไก่เน่เนื่อ,อ,อ,อนทีเปินกวนเปินนกวนแข่งกันก็ร่กกวนนันแต่เขียเ่ยมไปแจวหนอแหลกก็ไม่ผลก็ตก,กไปเนาะเ้ ลำยัยอย่าวก,กันแล้วค่ะไม่ทุกกันแทงชิ you, นะ้นหน้าค่ะนำหมายสุนค่ะลำยัยปั่น